สองนัดพอให้
ใช้ทุกวันสวย ใช้ทุกวันใส ใช้ทุกวันมั่นใจได้เหมือนเดิม
ขั้นหนึ่งเขียว
เอาล่ะ เรามายิงลูกศรพวกนี้ ไม่ว่าจะโดนอะไรทำอะไร เราก็จะเล่นอะไรทำนั้น เข้าใจไหม
ไวกิ้ง
ไป เรามาต่อกันดีกว่ากับตัวแกงแข็งนะครับ ไม่ต้องฟาร์มมากอันนี้เราได้เลเวลเพิ่มขึ้นมานะครับ ต้อง unlock ด้วยไม่ unlock ไม่ได้
ดูคนนี้เลยเหรอ
นี่ไงค่า reputation ก็เอามาใช้ในการอัปเกรด
ก็ต้องดูอีก
อันนี้ที่เราได้มาก็คือหลังจากที่เริ่มการผจญภัยทุกครั้งเนี่ยจะได้รับเงินเพิ่มขึ้น
คนเล่น LR ทำไมใครยังไม่ดู
ใช่เขาเล่นในเกมพวก
50 นะฮะ ซึ่งค่า reputation ก็ stack ไปเรื่อยๆมา
TFT ก็มี
เฮ้ย
ลองดูเลยก็ได้
เดี๋ยวไม่ได้ดูจ้ะ
อันนี้คือเหมือนมันมีโชว์เลเวลว่าเราควรจะเลเวลเท่าไหร่หรอ
กูอยากเล่น TFT เป็นมากเลย
ระดับความยาก ก็สมก็เป็นระดับ1ดาวดีๆก็น่าจะใช้ได้สำหรับ
ยิงยิงโซนได้แล้ว
มา ลุยกันเลยสำหรับเซตของแกงแหงเป็นสเวนรองกอส
ทำไมอาญาคู่ลิเตอร์วะ
วิ่งไว
อันนี้มาอันแรกครับ
ซัพพอร์ตเล่นไง
เลือก power ครับ
อืมสักนัดยืนนิ่งก็ขอสักนัด
ก็ต้องไม่คิดที่จะรีใช่ไหม
ไม่ใช่อะไอ้ตาม
ต้องไม่คิดรี
ซัพพอร์ตเล่นไง
ถึงจะดี ต่อชีวิต
คือม
การเริ่มเกมัมาแล้วได้จั่ว 2ใบเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่อเด็กดิงนะครับดังนั้นที่ดูดีที่สุดก็ Battlefield Training นั่นแหละทำให้ตัวกลางบวก
นจะมาแค่กดกูต้นเกมแค่กูแบบเหมือนเล่นยากนะจริงๆก็ไม่ได้เล่นยากขึ้นมาเลยแม้แต่น้อยเดียวนะ ก็ make sense ดี
stat 1-1ก็คือตัวเล็กเราจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับมาดูด่านแรกกัน แผนที่ที่คุ้นเคยใช่ มันมาจาก Saltwater Scorch นั่นแหละครับแล้วคิดว่าตัว
ลิเตอร์ไปเติมก่อนอย่างนั้นใช่ไหม
ความสามารถก็น่าจะเหมือนกัน ซึ่งเราเคยกระทืบมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะฮะ
เติมก่อนก็ไม่ใช่ปัญหา
กระทืบไปกี่ครั้งก็เป็นอะไรไป เรามี2 mana ครับ แต่ว่าเราไม่มี1 mana พยายามเก็บหา1 mana
เชี่ย
เฟรมช็อคนี่ไม่ใช่ 1 mana เราจะพยายามเก็บให้
โดนตายดิ
S เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่เห็น
ไม่กล้าเล่นหน่อยเหรอวะ
เลือดลดครับ เดี๋ยวเราต้องพยายามหาการ์ดอะไรก็ได้ที่ช่วยฮิวเราขึ้นมา
บัตรไปเป้า
ผมว่ามันน่าจะมีอยู่นะ มันคงไม่มีทางที่จะปล่อยให้เราเนี่ย
หรืออาจจะเป็นปัญหาในอนาคต
ไม่มีทางฮิวได้หรอก มันต้องให้เราฮิว ขอรอง
โดนพอทีนี้อยากสวน
บล็อกไหม ดี อย่าประมาทผม
กลับมา
ไม่ประมาทเท่าไหร่อยู่แล้ว ผมซัดจัดเต็ม ตลอด เวลา ตอนไหนมาอีก
ไม่ได้
Thunder เดี๋ยวมันต้อง Thunder ก่อนไม่ใช่เหรอเพื่อนเพื่อนทำอย่างนี้ไม่ได้ทิ้งซ้ำแดนเจอร์ไปเลยครับ เจอเบรก ไอ้ตัวนี้ต้องลงก่อน ประเด็นคือไอ้ตัวนี้ต้องลงก่อน บล็อกอันนี้บล็อกอันนี้ บล็อกอันนี้ บล็อกอันนี้ ไม่ให้เลือดลดไปมากกว่านี้ อันนี้ก็จะตายหมด แล้วเดี๋ยวคิดว่าลงจริงได้ครับ ลงจริงลงจริง มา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  นี่เรามีเฟรมชอปเปอร์มี stat แล้วครับ Warning Shot และตามด้วย แท็กมาสเตอร์มันมาแล้วครับ ยิ่งแบบเฟิร์สหายไป ตีเข้าเต็มเต็ม ชอบจังเลยอ่ะ ชอบ99 อันนี้มากเลยอ่ะมันเหมาะกับการเอามาเล่นกับ
ใครเคลียร์กลางวะเนี่ย
บอททุกตัวในเนี้ย ฮุกเฮล OMG
เจอดัก
จะฆ่าเลยก็ได้หรือฆ่าทีหลังก็ได้
เอ้ามันอติแล้วน้อง
เยอะ
เอาทอนมาไง
เอาเป็นว่าฆ่าทีหลังแล้วกัน
เยอะ
ปล่อยมัน capture ไปก่อนครับ เรายิงตอนนี้ก็ได้ ยิงตอนนี้ ยิงตอนนี้ไปเลย
เฮียเมดกู
อยู่ตรงนู้นอยู่เลย
เออ
แล้วก็
ไฟก็อยู่ตรงนี้เมย์อยู่นู่น
ลง บล็อกจาก ชนะแล้ว จริงรีบเล่นก็ดีนะครับ
ทอนมาไม่ไหว
ถ้ารีบเล่นก็จะ
ไอรอนแม่
รับได้ไหม
ได้ตัวไอ้นี่
งมา
S ไง
3-0 แล้วเด้
เวลา S
เหนือมึง
เก็บ S ไปหรือไม่ได้ S ก็ไม่มีผลหรอกครับ แค่ ความท้าทายแหละ เป็นความท้าทาย station ในชีวิต มีความขยะน้อยที่สุดแล้วครับ อ่ะ reward อันนี้คือ
กูโดน
กำลังได้ใจอยู่
Reinforcement
ตาย
แชมเปี้ยน ไซออน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินไปเกินไป
ไซออนคือสายทิ้งการ์ดก็เหมาะอยู่นะถ้าจะเล่น
ลิกเตอร์ก็กำลังได้ใจอยู่ว่าแบบเก่งมาก
นะ หรือจะเอาแบบ ก็คือเอาเนวหน้ามา
ไม่ได้ใจแล้วมันกำลังกลัวเลย
หน้ามันก็สตันเบรกแต่เราต้องการไปใหม่เราต้องการไป ข้างล่างจะได้สมบัติข้างบนจะได้ ช้าครับ
ลิกเตอร์เล่นดาบเหรอ
สมบัติแล้วกันเผื่อจะได้อะไรดี
ออกเกราะไฟ
ล่างสมบัติ เจอสเวนรู้เรื่องใช่ครับ ผมไม่อยากเอาไซออนมาเพราะผมกลัวสเวนนี่แหละ แต่ว่าถ้าจะเล่นให้มันลื่นไหลกันมากที่สุดอะก็ลงแบบนี้แหละ ต้องคิดว่าจะเล่นยังไงดี
ต้องกลัวใช่ปะ
ให้มัน สวยที่สุดคุ้มที่สุดในแต่ละตาแต่ละตา แต่ละบอทที่เจอ โอ้โหคาเล่
เอาไม่รับกลาง
ทำไมไม่คาเล่หน่อยน้องล่าง
ทำไม damage มึงแรงกว่ากูอะลิกเตอร์มึงออกดาบเหรอมึงไม่ได้ออก damage อะ
มีวอร์ดด้วย
กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
ไอเตอร์ส่วนมากแพ้ก่อไฟเนาะ
เริ่มไม่ชินแล้วว่าเล่นอยู่กับบอท ทีมงานวะเนี่ย
ไม่ใช่อะพี่
เล่นกันนานๆมันก่อไฟไอ้
แค่
ทีมงานอยู่ข้างหลัง
นี่ก่ อกันเวทมันน้อย
ล็อกเก็ต
ผมแค่สงสัยเฉยว่า damage มันแรงกว่าผมได้ยังไงทั้งที่แม่งตีโง่ๆมาแค่ที่นกแล้วแม่งก็ตาย
นี่นะฮะ คริว คริวมาลากเราเดอร์
มันมีบัฟมังกรบัฟมังกรเนี่ยว่าดับไฟฟ้า
วะ ตรงไหนวะที่เป็น
stat คือ
buff มังกร
ไปแล้ว
สูงครับสล็อตบอร์ดมันจะสูง stat
ไอ้เหี้ยนี่ก็ถ่ายกูจังเลย
ปัดสล็อตสูง stat
แหมเก่งจังเลยนะคะ
อันนี้ผมจงใจไม่ลงตัว
เก่งจังเลยนะครับเก่งจังเลยนะครับ
จาริกลบเพื่อให้มันแบบ stat ดูคริว
เก่งจังเลยนะครับ
สลับทันอยู่มั้ง นะครับ
โอ้ เอาฮะ
เล่นแรงได้ไหมอะพี่
ข้ามทิ้งเลยแล้วกัน
ธรรมดาชิวอยู่แล้วน้อง
ไม่ชิวอะ
ไม่ต้องทำอะไร
ผมไม่ชอบ ไม่ยาก
เจลเบรก
ถ้าผมไม่อยากจะเจอมัน
ผมฮิวตัว บล็อกครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมควรบล็อกด้วยตัวนี้เพราะว่าถ้าตายมันจะได้ไม่ถูกโอกาสไงแบบ
ทำเหี้ยอะไรบ้างวะวันๆน่ะ ดูของเอ็นดอยอยู่งั้นน่ะ
อะไรสักอย่างที่จะสามารถฆ่าได้ เฮ้ยอันนี้ damage พอปะเนี่ย ตีบอลใจเดียว
เก่งมากมั้งไอ้สัตว์เนี่ย
เงียบ โอ้โหเฟเฟ่
เก่งควยอะไรไอ้เหี้ยเนี่ย
คำนวณมาจากบ้านอันนี้เดี๋ยว ยอมยอมยอม
ประตูตีมา
เก่งมากมั้ง
เออสั่ง
เอาอย่างนี้เลยใช่ไหม
เกี่ยวหัว
อันนี้พลังอะไรนะจะมี plunder ได้รับ +1/+1
เฮ้ยมึงอย่าซูมใจเย็นเหมือนไอ้ปอนขนาดนั้น
อันนี้ชนะแน่นอน
ฮะ อะไรพี่
โอเค แต่เลือดเรายังลดอยู่ครับ
เอาไม่ได้หมายถึงนี้
Battle
เขาจะเอาเถอะพิวุฒแล้ว
ซึ่งน่าจะเป็น solution ที่ดีนะครับ ถ้าอยากได้ฮิวจริงๆเรื่องนี้จะทำขึ้นมาน่าจะได้ฮิวแหละอันนี้เป็นการ์ดช็อป ช็อปกับเชสเอาเชสมา
กลัวปะ
เชสที่ห่วยมากอะ
กลัวแหละไอ้เหี้ยมีทอน
เราขึ้นไปข้างบนก็ไม่ได้อะคือเราเลือกอันนี้ไปแล้วอะ
แม่งเลยตีไม่ต้องเข้ามา
จั่วฟรีเลยแต่มันไม่ดีต่อจริงพี่แต่มันอาจจะดีต่อเราเพราะว่าตรงนี้เรามีคู่
เก็บได้นะเนี่ย มีออนมา มีออนไม่ยอมมา
ถือว่าเป็น
ขู่
แล้วกัน
ขู่ฮิตได้
มีออน
บอลมานี่ไง
มึงทำอะไรอ๋อมีเรนดอร์มีเรนดอร์
เราต้องพยายามไม่โดนตัดเลือด
เดี๋ยว
มันยากเหลือเกิน นี่ไงมีเขาเดนมันที่เริ่มมาด้วยคุณเป็นเจ้าครับ
เรนดอร์ไปน้อง ก่อน
ขออะไรสักอย่างที่ยิงได้
เอ้า
ไม่ใช่ อันนี้ก็ได้ ยิงให้ดีเลยแล้วกัน โอ้
ถ้า
ยากจริงจริงมากเลย
ถ้า skill สองของอาต้ามันแบบ
เริ่มมา summon
มัน
อ๋อ summon มันที่เข้าอย่างเดียวมีแค่นี้
ไกลกว่านี้กูจะตีไกลมาก
เขาไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอกพี่
อือหือ
เห็นแล้วกัน คิดว่ายิงไม่คุ้มอ่ะ
ไม่ต้องมา
เขาไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอก ผมพูดเลยเขาไม่ทำอะไรหรอก
เริ่มจะคุ้มขึ้นมาแล้ว เฮ้ย
เกมเขาจะปรับแค่ตัวละครที่มันเก่ง เท่านั้นแหละ
โอ้ถังไม่ระเบิดด้วยอันนี้มันต้องเป็น spell หรือว่า skill เท่านั้นถังที่จะระเบิด
เขาไม่ทำหรอก มีโลมิโลวัตนาต้าอะไรไร้สาระปรับที่ใหม่แค่แบบเหมือนแบบแค่รู้แล้วมันยังมีตัวอยู่
ทิ้ง โอ้โหอีกแล้ว ยากครับ ยาก ยากยากยากเดี๋ยวเราต้องใช้ผ้าใส่ เพื่อตัดวงจร Powder Monkey
ที่เหมือน ผมยังงุนผมยังเคือง GM อยู่เลย
รีบอร์ด
ผมยังเคืองผู้พัฒนาอยู่เลยเลยเว้ย
ทิ้งไอ้นี่ ได้จั่วฟรีหนึ่ง
ไอ้สัส
ครับผม
ปรับแล้วปรับอีก
จะรีบใช้ไปไหนวะไอ้แค่นี้เล่นไม่เป็นชัวร์
มังคีพี่เสีย
ปรับวิธีการเล่นอัด
จริงๆ
แอคทีฟไปสองรอบแล้ว เหี้ย
ต้องตัดวงจรครับไม่ตัดวงจรเราเรียบ
ปรับแล้วปรับปรับ
วิกเตอร์มา
ไอ้นี่บล็อกไอ้นี่บล็อกไอ้นี่บล็อก โดนเหลือเลือด20ต้องฮิวเพิ่มอีก10เหรอ เจ็บ
บนแตกแล้วนั่นน่ะ มาหมดเลยเหรอวะ
เหี้ยอะไรวะนะ
อีกแล้วเหรอ
มาก็มากันหมดเลย
ตี
ปอนไปขวาให้พี่ก่อนพี่เมียนติ
แล้วมัน plunder ทุก turn อ่ะ
โอเคกลาง
เล่นได้นะบอลถ้าถึงตัว
มาเรื่อย
พี่มาอยู่
มันจะมีสามนะ
โง่ไอ้เหี้ยไอ้โง่ไอ้เนี่ยอันนี้เรียกโง่ ไม่ได้ flicker หลบอันนี้ฟิกโง่ กูรู้ว่า flicker หลบเข้าตัวกูอะรอด
เอามังกรเอามังกรเสร็จมึงเอามังกรเสร็จ
แต่โง่
ๆมาอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ปล่อย
โง่อันนี้เรียกโง่
โอ้โหตีของไม่ไป
มันจะรู้ว่าเพื่อหาปูแล้วเพื่อจั่วอีกที300ล้านไอคิว
แม่งแบบมันจะอะไรพอดีขนาดนั้น
เนี่ยยากไง
โอ้โห
สบายเลยไม่ยากไม่ต้องทำ
เข้าใจคิด
เดินเดียว เกาะหัว
กีฬาฟูมันจะเอาขนาดนี้
เข้าใจคิดจริงๆ แต่วันนั้นว่าถ้าตายใน turn นี้ได้จั่ว
มันรวยอะไม่ได้หรอ
อีกทีหนึ่ง สุดยอด20ไปครับ
สู้คอมโบ ขี้เกียจไม่ได้หรอก
ได้ไปเท่าไหร่วะ
เนี่ยคอมโบขี้เกียจของจริง
ประมาณ6-7 XP อะ
เล่น
เป็นการลดเลือดที่แบบลดจริงๆอะ แล้วทำไมมันขยันให้ตัวกระจอกของผมว้า
ด่าไปเลยดีกว่า
มาแล้วเนี่ย มาดูครับว่ามีอะไรให้เลือกบ้างอันนี้
เฮ้ย
โอเชสเราต้องไปร้านค้าแหละ
มันไม่ปรับตัวนอกเว็บบ้างว่า
จริงๆ ไม่ไปร้านค้าไม่น่ารอดฮิว
อยากลองเล่นตัวใหม่ๆบ้างมีแต่ตัว
ไม่มีการฮิวเลย
ปรับไปไม่
เก่านะ
ขอฮิวโทเค็นมาก่อน
ได้ช่วย ไม่ช่วยแบบเขาเรียกว่าอะไรว่าแบบปรับไปยอดขายเกมมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย
แต่ว่ามันฮิวได้นะ เอามาใบหนึ่ง รีร้านค้าดีกว่าเผื่อได้ฮิวปั๊บไหนฮิววะ
ผมรู้สึกว่าเขาจะเล่นปรับแค่นี้แหละอยู่แค่นี้แหละ
มามอนจั่วหนึ่ง
แต่ที่จะต่อแล้วค่อยออกไอ้เหี้ย
ฮิว ฮิวไหม
พอ
เราจะเอาไหมเอสอะไม่เอาแล้วเอาผ่าน
เลน คีล่าอ้อยลิกเตอร์อยู่วนอยู่นั่นแหละอยู่เก่าเดิมๆ
ประหยัดเวลา 99เก็บไว้ อยากผ่านแล้วตอนนี้ผมอยากผ่านแล้ว
หนุ่มสปอร์ตรูปหล่อคันใหญ่
อยากผ่านมากกว่าอยากได้ S และ
ที่เหลือปรับเล่นปรับแบบ
S ไปไม่ได้เลย
เก้าอะพี่
อ่ะ ทิ้งจั่ว จั่วสองครับ
จากกูเนี่ย
เจลเบรก
แล้วตามเดินไปข้างหน้ามากกว่านี้ไม่ได้
power ของสเวนก็คือ
ไม่ได้น้องของพี่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ได้ Jailbreak ตลอดเวลาแล้วก็ deal 1 damage ใส่
ไม่รู้
Nexus อีกฝั่ง
ผมก็ทำไม่ได้
อ่ะ damage เอาได้ก็เอาครับ deal 1 damage ใส่ Nexus อีกฝั่ง
ผมเป็น fighter
เราสามารถเหมือน แข็งเลย
คนไม่ค่อยอยากจะท้อมากูเลย
2 2 2 2 เราดิ
มังกรมันจะขึ้นอยู่แล้วฮัลโหล
ลิกเตอร์ปะวะ
ผ่านเลยอ่านได้ อันนี้ผมเป็น 2 3ครับ
งั้นกูปล่อยมังกรกูวิ่งทำบนไอปอนเลย
เราลงได้ดิ เออ
แม่งไม่มีใครมา
ขอล็อกเดอะโรส
เล่นผมจะดีแหละ
กายไม่อยากให้มันใช้ดังนั้นผมต้องเล่นอย่างนี้
ก็ได้นะเว้ย เตอร์ไม่มาละไปเถอะตีเลยยาวเลยน้องบนเลย
อันนี้ทิ้งได้ทิ้งเจอริก
บนยาวไปเลย
แล้วเราก็จะลากอันนี้มา
สภาพคีปพร้อมไปต่อ
ทิ้งเลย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 
แทงแน่มาเร็วทันปะ
5 1เราเอา 1 1บล็อกได้ครับ แต่ลิง
มันอยู่
ไปดีกว่า
turn 5 ฆ่าสเวนได้ด้วย
เอาได้เนี่ยถ้าสวนนะ
ตึงตึง
2ใบนี้
แต่ปล่อยเอาเลย
ตึงตึงตึง
โอ้ซาวเยอะไป
เจ็บอยู่นิดนึง
อืม
อันนี้บล็อกนี่ โซบล็อกนี่
ไม่ได้นะ
ปล่อย
ฟิกเอากูเลยวะ
เหี้ย เอา
มันแค้นผม
ได้
มันเกิดแล้วไงทำอะไรก็ได้
เริ่ม turn
ไปบอล
delete ทิ้ง
ดอมันยังอยู่อะดิ ไม่อยากให้เล่นนะ
เหลือ11สเวน เวลยังไม่ up ขาด5ตัว ปล่อยครับ ทิ้ง อุ้ย ขาดหนึ่งมานะ
ชอบไม่อาญาแม่งเกาะหัวแล้วแม่งอึดแบบอึดชิบหาย
ขาดหนึ่งมานะ เสียดายว่ะถ้าหนึ่งมานานี่คือสเวนตายแล้วนะ
ตีไม่เข้า
เฮ้ยไม่ได้ดิไม่ได้ไม่ได้
เอาอะไรมาตายครับน้อง
ลืมไปว่าไม่ได้ ผ่านยังไงมันต้องตี
ต้องเห็นว่ามาทำไมเนี่ยมาตาย
บล็อก โอเคได้เมื่อบล็อกมาอย่างนี้เราก็พร้อมที่จะแถลงไข เดี๋ยวเราเตรียม Earth ใส่สเวน
ก็มึงเฟียวมากว่าวะ
อ๋อมันจะเริ่ม stun ตลอดเวลาใช่ไหม
เฮ้ยไม่ต้องมาไอ้เหี้ย
อันนี้คือมีตัวของ Jailbreak ด้วยแล้วก็มี power ด้วยเท่ากับว่าจะ stun ตลอดเวลา
แรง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 
โอเคเข้าใจความยากมันละ
ดึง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 
แต่ก็ไม่เท่าไหร่ว่ะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ว่ะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่เอาจริง
โอ้ยเหี้ยมันเล่นไม่พอ
ไซออนส่งไปเวลไหม
เอาค้าง
ก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ
<laughs> โอเค
ก็ชิวๆนี่หว่า
ไม่โดน
อ้าวบอสลองครับชิวๆคือปัญหาเราตอนเนี้ยมันคือการที่เราไม่มีฮิวครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
นี่คือสิ่งที่แย่มากๆบูบาบูน
เจ็บตี รีบรีเถอะน้องไม่ต้องไปยืนสูงหรอก
จริงๆไม่อยากได้เลยนะ แต่ก็เอามาก็ได้มา เพราะว่า item มันติดตัวอยู่กับเวมช็อปเปอร์ power อ่ะอันเนี้ยดีสุดแล้วครับตีทะลุเราไม่ต้องการเพราะว่าตัว
เดี๋ยว
มันมีอาญาแล้วกันหรือ
นี้ เลยข้างล่างคือ item chest ข้างบนคือ power
ยกอะไรของมึง
มี knock down ใส่ player ทุกคนอ่ะมาผมขอสมบัติอยากได้สมบัติอยากได้สมบัติ
แล้วมึงหันมาสวนด้วยนะ
ตามได้นะถ้าปอนมาปอนเห็นปะ
อ้าวก็ยิงไปเลยแล้วกัน
โอเคโอเค
อุตส่าห์เสกมาให้ ขึ้นมานะตัวนี้
โยไปฮะ
ขึ้นลิกเตอร์
ไหวปะไหวไหวนะเว้ยพวกเราไหวนะเว้ย
มาเกาะหัวนี่
มาหน่อยดิ ไม่เป็นไรลิกเตอร์
ไทเฟเรียน
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
กด
เหลือ3 ใช่ไหมครับ
ได้มาเหอะมาเหอะพี่ดูอยู่
พาว
มันสวนมึงเองไม่ได้น้อง
แล้วก็ปิดเกมจ้า
ดูอยู่พี่ดูอยู่ไอปอนสองคนไหวแล้วตรงนั้นอ่ะ
เหลือ3ก็เกตเอ็กไซ
ได้มีแอ
รอด้วย
มาดิมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
นดอร์ตรงนี้
จริงผมน่าลงทุนสกิลมันเหมือนได้มา
ไม่ใช่แอนดอร์นี่
ใช่น้องไม่มี
นาฟรีอ่ะ มันพยายามดิวดึงใส่ผมเรื่อยๆแต่แกะๆผมไม่ตาย
ทอน
พอดีว่าแกะๆมาโอ้โห
โอ้พีกไอสัตว์ ไอ้นี่รู้มากไอสัตว์ กูรีนะเว้ย
ง่ายๆตอนนี้แหละครับเราต้องเลือกการ์ดให้มัน optimal ที่สุด เฮ้ย
อันที่หนึ่ง
ลาสวีทและแรลลี่ไม่น่าจะต้องใช้นะอันนี้การฮิวแล้วมันมาให้ตอนนี้นะ
อันที่สอง
เราดูครับสเปลเชส
ก็เก็บไว้
เฮ้ยแล้วเป็นโจเดน โคตรคิดถึงอ่ะ ในเมื่อเราฮิวไปแล้วเราก็ฮิวไปเลยครับฮิวให้สุดเลย
ดักได้นะเว้ย
ฮิวไปแล้วเลยตอนเริ่มก็ ประมาณ2ใบมี3ใบเราฮิวได้ประมาณ ก็คิดว่า ด้วยความที่ไอ้ power ไอ้เนี่ย
กูเล่นไม่ได้นะบอลพี่ไม่ถึงนะ
ตายอยู่แล้ว เราไม่ยิงหรอกเราสตาร์ทเรามาพอเดอร์เค้กแล้วครั้ง แรกที่เลือด20 2%ตัวเอง อ่ะเก็บตังค์อีก 4 6 2 ตัวจั่ว4ที่สุดแล้ว มันไม่ยิงใช่ปะโอเคครับ เราจะพังถัง
ตีกลางดีกว่า
เราจะพังถังครับ แค่ เราจะไม่ทำมันมีถังอยู่ รถเชอร์
พอมึงสไลด์ไปแล้ว มันก็ไม่เหลืออะไรแล้วล่ะ
แกแท็กส่งด้วย ส่ง
มีแดงได้มีแดงได้
แทง
ทิ้ง นี่ครับมาแล้วของ
เป็นเฟียว